วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเกมสล็อตเกมใหม่นะครับชื่อว่าเกมจรวดนะครับคือเกมนี้มันเป็นเกมที่ทำเงินได้เยอะมากนะครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดู คือวิธีการเล่นนะครับแค่เราปล่อยจรวดไปนะครับแล้วก็ให้เรากดออกให้ทันนะครับก่อนที่มันจะระเบิดนะครับเราจะได้ตังค์นะครับอย่างเมื่อกี้ผมหมุนไปนะครับ2,500เห็นไหมฮะผมได้มาแล้ว 1,000 บาทนะครับง่ายๆคือเราสามารถปรับ bet ได้นะครับเนี่ยฮะ1,200นะครับหรือว่า600นะฮะหรือว่า2,500นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่2,300,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันรอบที่2นะครับรอบเมื่อกี้ผมได้มาแล้ว1,000 กว่าบาทแค่1วินะครับกด1 2 3กดออกครับเห็นไหมฮะ ได้แล้วนะครับ 3,375 บาทนะครับ ง่ายไหมครับถ้าใครที่คิดว่าเล่นบาคาร่าแล้วเล่นเสียเล่นสล็อตเกมอื่นแล้วเล่นเสียนะครับแนะนำเกมจรวดนี้ครับนะฮะ Cash or Crush นะครับชื่อเกมนะครับอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์ของฟันนี่นะครับ ผมบอกเลยว่าวันหนึ่งผมสามารถทำเงินได้ถึงหลักแสนบาทนะครับนั่งเล่นแค่วันละ2ชั่วโมงนะฮะกดนะครับเดี๋ยว1 2 3กดออกครับเห็นไหมฮะ นะครับแค่นับ1 2 3แล้วกดออกนะครับได้เลยครับ 3,225 บาท